สุนทรภู่อยู่วังหลังคนบางกอกน้อยฝั่งธนบุรี ชาวสยามเชื่อพรามผู้ดีเกิด26 เดือนมิถุนา เรียนอักขระวัดชีปะขาวรู้เท่าทันโลกแนวก้าวหน้า มหากวีกระดุมพีปรีชาต้านฝรั่งลาเมืองขึ้นสำคัญ ระแวงละเวงวิกตอเรียเสียอุสเรนเป็นศึกกำปั่นสร้างอภัยมณีเป่าปีอัศจรรย์ทะเลอันดามันสันติภาพพอเพียง สุนทรภู่เกิดอยู่วังหลัง สุนทรภู่เกิดอยู่วังหลังคนบางกอกน้อยขึ้นชื่อลือเสียงรู้เท่าทันโลกโศกสุขสำเนียงจำเริญจำเรียงโลกจินตนาการ
โอ้โห <laughs> วันนี้มาแบบเต็มองค์มากโหนี่แต่งเป็นนางเงือกเหรอครับ
มองดูหน้าสิ
มานินมังกร
นี่ถ้าแพนมาเป็นใกล้ๆเนี่ยไม่ต้องทายเลย
มานินมังกรใช่ไหมครับ
จะบ้าเหรอเขาเป็นนางเอกในเรื่อง
ก็คือ
พระนางเรื่องพระนางเขาเป็นนางเอกในเรื่องของพระอภัยมณีเป็นหนึ่งในบท
นาง เหรอ เดี๋ยว คิดไปเองหรือเปล่า
ฮะนิด ฮะ
คิดไปเองหรือเปล่า
เอาถ้าไม่มีนางยักษ์มันก็ไม่สนุกไง
ใช่ไหมเป็นตัวเด่นเลยว่างั้น
เออ แต่รู้ว่าตอนนี้อีนี่มันทิ่มคอ เชื่อมคอกับเคล็ดเลยทีเดียวหันทีนี่แบบว่าเอี้ยวคอเกือบไม่ทันอ่ะโอ้โหคุณผู้ชมคะเขมวันเหมราชนะคะ
ครับ ครับ ผมปณทัศน์เกียรติสโลครับ
<laughs> เรามาพร้อมๆกับรายการที่มีชื่อว่าเมากระจายเนื่องจากที่เราแต่งตัวแต่งองค์ทรงเครื่องแบบนี้เนี่ย
เมากระจาย อืม เพราะว่า
เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุนทรภู่ค่ะ
ครับ
26 มิถุนายนของทุกๆปีนะคะเป็นวันสำคัญของชาวไทยเราอีกหนึ่งวันก็คือวันสุนทรภู่กวีเอกของโลกนั่นเองนะคะ
ครับ วันนี้เราก็แต่งเป็นตัวละครของบทประพันธ์ของท่านสุนทรภู่นะครับ
หนึ่งเรื่องก็คือพระอภัยมณี
ก็คือเรื่องพระอภัยมณีผมก็แต่งเป็นพระอภัย
มันนี่มังกรอ้าวเหรออ๋อเหรอพระอภัยเหรอ
พระอภัยแต่ไม่ใช่พระอภัยมณีนะ
พระอะไร
พระอภัยให้ไม่ได้ อย่างนี้ต้องประหาร อันนี้ก็แต่งเป็น
<laughs> อะไร นางเงือกน้อยกินหัวกินหางกินทั้งตัวกิน
บัต ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่งเป็นในนี้นะครับที่เห็นอยู่ไม่ใช่ม้านิลมังกรนะครับ
<laughs> โอ้
<laughs> เหมือนปะ
ฉันเห็นนะคือคุณผู้ชมอยากจะบอกว่าหน้าจริงๆเนี่ยคือเพิ่งมาเห็นในจอตรงนี้
อันนี้แค่ล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็แต่งชุดมาแค่นั้นแหละนะครับ
โอ้ โหเขียนคิ้วเขียนปากเนี่ยคอสตูมดิฉันต้องยกให้เลยทีเดียวนะ
อันนี้แต่งเป็นผีเสื้อสมุทรหรือว่า Butterfly Notebook นะครับ
เดี๋ยว ขออนุญาตเก็บเลือดนิดนึงเมื่อกี้ กินขามาข้างนึง
กินขาทีมงาน
ประมาณนั้นแหละโดยเฉพาะอีออฟซี่มันยืนมองหัวเราะก็กุ้งจิ้มกุ้งจิ้มระวังตัวให้ดีแห้งๆอย่างนั้นโอ้โหคำเดียว
นะครับ เป็นผีเสื้อสมุทรนั่นเอง
<laughs> ถูกต้อง
โอ้บทประพันธ์ของท่านสุนทรภู่นี่มีเยอะเมื่อกี้เราก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเป็นเส
เสภา
ภาที่เป็นประวัติของท่านนิดนึง
บทประวัติคร่าวๆของท่านนะคะให้เราได้ชมกันช่วงต้นรายการเลยทีเดียวนะคะ
ครับ ครับ
แต่ว่าก็อย่างที่บอกเนี่ยประวัติของท่านก็ยังคงโดดเด่นนะคะสำหรับท่านสุนทรภู่นั่นเองนะคะนอกเหนือจากพระอภัยมณีแล้วจริงๆท่านก็คือมีการประพันธ์หลายหลายเรื่องนะที่ถูกหยิบยกมาทำเป็นละครบ้างอะไรบ้างนะคะอย่างเรื่องอะไรบ้างนะคะคุณปัน
ใช่ ครับ ครับ อืม ใช่ มีสิงหไตรภพเคยดูไหมตอนเด็กๆอันนี้เป็นนิทาน
สิง หะไกรภพ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมประมาณนี้ไหม
ผมเกิดไม่ทันเฮ้ยดูไปดูมานี่คุณเหมือนนี่นะ
ฮะ เหมือนอะไร
คุณอัมพาภูสิทธิ์
<laughs> รุ่นแม่ฉันเลย <laughs> เอาฮาบูสิทธิ์เนี่ย
อ้าวไม่ใช่รุ่นเดียวกับคุณเหรอ
จะบ้าเหรอรุ่นพี่ของแม่ฉันอีก
คุณเหมือนอัมพาภูสิทธิ์ผสมเจเน็ตเขียวแล้วก็
<laughs> นี่แล้วทีมงานบอกว่า
ผสมเจเน็ตแจ็คสัน
มีฉันนี่ก็ดีไปอย่างหนึ่งนะ
ทำไมครับ
เหมือนประมาณว่าตัวละคร3ตัวรวบรวมอยู่ในตัวเดียวหมดเลย <laughs>
อ้าว ใช่ไหมมีทั้งนางผีเสื้อสมุทรนางพันธุรัตน์อันนี้ไม่ใช่ของสุนทรภู่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วก็มานินมังกร
มานี่มังกรรวบรวมอยู่ในนี้หมดเลยอ่ะ
ครับอะไรก็มีลักษณะวงนี่ก็ดังเหมือนกันหรือว่าจะเป็น
ว่ากันไป โคบุต
โคบุตร
รเคยถูกหยิบยกมาเป็นบทประพันธ์แล้วก็มาเป็นบทละครด้วยนะ
มาแสดงมาทำเป็นละครด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
มีนิราศก็มีเยอะนิราศเมืองแกลงนิราศภูเขาทองนี่ที่ดังๆนิราศอีเหนา
ค่ะ ค่ะ
เยอะครับเยอะ
นั่นเองนะคะจริงๆก็บทประพันธ์ของท่านก็ค่อนข้างหลากหลายพอสมควรนะคะสำหรับ
อ่ะ ครับ ขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามด้วย
เรื่อง โอ้โหขุนช้างขุนแผน
ก็เป็นของท่านนะ
ยิ่งดังไปใหญ่เลยตอนนั้นน่ะนะ
อื ม
นี่แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยนะคะท่านก็มีคือด้วยความสามารถของท่านเนี่ยตั้งแต่สมัยตอนท่าน2
ครับ
ขวบเนี่ยท่านสุนทรภู่เนี่ยท่านก็ถูกส่งที่บ้านเนี่ยคือสมัยก่อนเนี่ยเขาเวลาไปเรียนเนี่ยเขาไม่มีโรงเรียนไง
ครับ ครับ สมัยคุณเลยใช่ไหมนั่นน่ะตอนนั้นน่ะ
โอ้โห
คุณเด็กๆเลยใช่ไหมตอนนั้น
อย่าให้ฉันย้อนไปถึงขนาดนั้นเลย
กี่ร้อยปีมาแล้ว
ใช่ยุคนั้นนี่เขาบอกว่าก็ต้องมีการส่งไปร่ำเรียนที่วัดเพราะวัดก็คือสถานศึกษา
ครับ อ๋อเพราะว่าเมื่อก่อนเขาก็ไม่มีโรงเรียนไงเขาก็เรียนที่วัด
ไม่มีโรงเรียน พระนี่แหละค่ะจะเป็นผู้ที่สอนแล้วก็เข้าถึงได้ดีเลยทีเดียวนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่
ครับ ครับ
เรียกว่าก็ได้ความรู้มาจากที่วัดเลยทีเดียวนะคะท่านก็ไปเรียนตั้งแต่สมัย2 ขวบแต่ว่าท่านก็มีความชื่นชอบนะคะในส่วนของการ เขียนบทประพันธ์อะไรอย่างนี้ไงแต่งโก้แต่งโคลง
ผมไม่ได้ขำท่านนะผมขำคุณนะ
แต่งโคลงกาบกลอนอะไรประมาณนี้
ครับ
นี่หนึ่งในนั้นที่โดดเด่นนะเขาเรียกอะไรนะ
อะไรอ่ะ
สุภาษิตสอนหญิง
อ๋อนี่เป็นแบบเหมือนกับว่าให้แง่คิดกับคุณผู้หญิงทั้งหลายได้เลยนะอันนี้ครับ
ใช ใช่แล้วก็มีสุภาษิตอีกเยอะแยะมากมายที่ค่อนข้างโดดเด่นของท่านนะคะ
ครับ
นี่จะนุ่งห่มดูอะไรนะดูพอสมศักดิ์สงวนให้สมควรรับพักตามศักดิ์ศรี
อืม ครับ
จะผัดหน้าทาแป้งแต่งอินทรีย์ดูชวีผิวเนื้ออย่าเหลือเกิน
อืม ครับ
จะเก็บไรไว้ผมให้สมพักบำรุงศักดิ์ตามสีมิให้เขินเป็นสุภาพราบเรียบและแลเจริญคงมีผู้สรรเสริญอนงทรงนะคะให้เห็นน้องต้องนิยมชมไม่ขาดว่าฉลาดแต่งร่างเหมือนอย่างหง
โอ้ย ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย ครับ อืม
ถึงรูปงามซามสงวนนวลอนงให้รู้จักแต่งองค์ก็เสียงาม
โอ้โห
อันนี้เปรียบเลยเรื่องของการแต่งตัวของผู้หญิงเรา
คือ ใช้ได้กับยุคสมัยนี้ด้วยนะใช่ไหมครับ
ถูกต้องสมัยนี้ก็พูดง่ายๆว่าแต่งให้มันเหมาะสมหน่อยมันอย่าให้เกินงาม
เออแต่งตัวให้เหมาะสม ให้ดูมีค่าให้ดูแบบว่าดูแบบสง่างามดีกว่าใช่ไหมอืม
ถูกต้องถูกต้องให้มันเหมาะสมตามวัยคือบางคนก็อายุยังเล็กๆแต่แต่งตัวก็เกินเลยเกินเถิดไป
ใช่แล้ว
อันนั้นมันก็ดูไม่เหมาะสม
ก็เรียกได้ว่าใช้ได้จนถึงยุคปัจจุบันเลย
เยี่ยงนั้นแหละนะคะอ่ะก็หยิบมานะคะบอกกันคร่าวๆกันแล้วกันสำหรับวันสำคัญสำคัญของไทยเราวันสุนทรภู่ค่ะช่วงแรกของเรากับเมาส์กันเอง
ครับ ครับ
ช่วงเมาส์กันเอง สนับสนุนโดย The Nine Wine and Dining เสิร์ฟทุกเมนูความอร่อยโดยเชฟชอน เชฟกระทะเหล็กประเทศไทย หนังสือพิมพ์ข่าวเศรษฐกิจธุรกิจ หนังสือพิมพ์ของคนภูเก็ต
เอาละครับเราอยู่กับ The Nine Wine Dining ด้วยนะครับที่นี่เนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าอาหารของเขาเนี่ยอร่อยมากๆครับทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารฝรั่งนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเครื่องดื่มนะครับทั้งค็อกเทลไวน์นะครับแล้วก็เครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ก็มีนะเผื่อจะไปกันเป็นครอบครัวนะครับที่นี่นอกจากอาหารจะอร่อยมากๆแล้วเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมพิเศษเลยกับเชฟดังเชฟกระทะเหล็กก็คือเชฟชอนนะครับใครที่อยากจะไปชิมฝีมือเชฟชอนก็ติดตามข่าวสารได้นะครับ
ถูกต้อง
The Nine Wine Dining ใน Facebook ก็มี search ไปนะครับหรือว่า จะเข้าไปที่ร้านเลยก็ได้อยู่สี่แยกโลตัสตรงอาคาร Royal Place ชั้น 1นะครับกับ
ค่ะ
The Nine Wine Dining แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าคุณไปทานแล้วคุณไปทานแล้วเนี่ยครับ
นั่นเอง
บอกว่าตอนเช็คบิลเนี่ยบอกว่า ดีเจแมนแนะนำมานะครับ
ใช่
ก็จะได้นะครับเป็น gift voucher ให้
เป็นคูปอง
เป็นคูปองนะครับไปแลกพิซซ่าในครั้งต่อไปเนี่ยทานฟรีกันเลย
อ่ะ
เมื่อกี้ที่เห็นในภาพเนี่ยเป็นพิซซ่า Four Seasons อร่อยมากไปทานมาแล้วหรือว่าจะเป็นหน้าอื่นก็ได้นะครับ
ถูกต้อง สี่หน้าในถาดเดียว
ใช่ หรือว่าจะสั่งเป็นหน้าอื่นก็ได้
นั่นเอง
ก็เข้าไปได้ครับที่
ค่ะ
The Nine Wine Dining ครับ
ถูกต้องค่ะขอบคุณข่าวเศรษฐกิจธุรกิจนะคะหนังสือพิมพ์รายสัปดาห์ค่ะเนื้อหาสาระข้อมูลกระดาษนะคะโอ้โหคุณภาพเยี่ยมทั้งหมดเลยทีเดียวกับข่าวเศรษฐกิจธุรกิจถ้าคุณไม่อยากตกข่าวเก็บตกกันได้ที่ข่าวเศรษฐกิจธุรกิจรายสัปดาห์ค่ะ
ครับ
อ่ะ
ที่รักจ๋า ที่รักจ๋านี่เราเป็นผัวเมียกันใช่ไหมเมียจ๋า
ใช่ เจ้าต้องเป็นผัวข้า
เธอเป็นเมียฉันเหรอ
<laughs> รายการนี้คืออยู่ในตรงนี้เจ้าต้องเป็นผัวข้า
เดี๋ยวฉันไม่แต่งเป็นพระอภัยแล้ว
ทำไม
ฉันแต่งเป็นพระฤาษีอะไรอย่างงี้ได้ไหม ฉันอยากปลอดภัยจากเธอ
เหรอพอฤาษีดูมีขลังอารมณ์คมขละ
ครับ เมียจ๋าไปแฟนเพจของเราดีกว่าจ้า
ไปเลยท่านพี่
นี่จ้า Mouth Kajay จ้า search ไปเลย <laughs> อุ้ยรู้รหัสด้วยอ่ะ
มา อ้าว
ไม่ใช่เครื่องของตัวเองยังรู้รหัสเลยอ่ะ
ถูกต้องมันไม่ใช่เครื่องของน้องแต่น้องรู้ดี
นี่เป็นกระดานชนวนของพี่เองจ้ะ
แล้วตรงนี้เนี่ยมันมาเข้าที่นางกมลได้ยังไง
ใช่
อันนี้น้องงงมาก
เธอก็ search สิเธอก็ search เข้าไปใน
เหรอ
Facebook แล้วเธอก็ search ที่ตรงช่องที่เขาให้ search เห็นไหม
ท่านพี่ก็รู้ว่าน้องนอกเหนือจากจับมนุษย์กินก็น้องไม่รู้เรื่องอะไรอีกแล้ว
กล้าเรียกเขาว่าท่านพี่นะ
ใช่
เรียกเขาว่าหลานไหม
<laughs> ท่านพี่
นี่ครับเข้าไปใน Mouth Kajay เลยนะครับ search ไปครับ MOUTH แล้วก็ KAJAY นะครับ
ค่ะ
search ไปใน Facebook search เจอจะขึ้นมาหน้านี้เลยอันนี้เป็นหน้าบ้านของเรากดไลค์ได้เลยนะครับเป็นแฟนเพจนะครับซึ่งก็มีข้อมูลมาอัปเดตกันอย่างวันนี้จะเมียจ๋า
ถูกต้อง ทำไมคะ
วันนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นวันสุนทรภู่แล้วเนี่ยนะครับ
ถูกต้อง
วันนี้ 26 มิถุนายนของทุกปีก็เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกด้วย
คนไทยสีขาว
นี่ครับเพราะถ้าเกิดสมมติว่าเสพยาเสพติดเกินขนาดหรือว่าใช้ระยะเวลานานก็จะเป็นบ้าเหมือนเราสองคนอย่างนี้นะ สมองจะฝ่อ
<laughs> เฮ้ยเป็นบ้าด้วยเหรอเฮ้ยไม่นะเราไม่ได้เราไม่เล่นยานะ
ครับไม่เล่นยาอะไรเลย
ไม่เล่นยาอะไรยาหม่องอย่างเดียว
ยา ซึ่งนะครับคำขวัญประจำปีนี้ครับของวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับก็คือ
นั่นก็คือ
คนไทยหัวใจสีขาวร่วมต้านยาเสพติด
โอ้โห
นั่นเองเพราะฉะนั้นจะเห็นว่านี่เป็นสัญลักษณ์
อย่างนี้ใช่ไหม
นะครับ
อ๋อเวลาไปไหนมาไหนวันนี้เราก็ต้องทำอย่างนี้ดิ
นี่
รักตัวรักตัว
หรือว่าเขาก็จะมีส่วนหนึ่งก็จะใส่เสื้อขาวเพื่อเป็นการแสดงออกถึงการแบบว่า วันนี้เป็นวันต่อต้านยาเสพติดอย่างนี้ใช
แสดงเจตนารมณ์ของตัวเองว่างั้น่ใช่ไหม
นะครับแค่นั้นแหละจบแล้วของผม
ก็ยังดีนะคะก็อย่างน้อยเป็นวันสำคัญสำคัญ
ครับ ได้เห็นความสำคัญ
ถูกต้องนะคะจะเป็นวันอะไรก็แล้วแต่ค่ะแต่เรื่องราวของยาเสพติดเนี่ยเราก็คงที่จะเข้ม
ครับ
กันต่อไปนะคะทุกวันกันเลยทีเดียวช่วยกันเป็นหูเป็นตาหน่อยนี่มาเรื่องนี้กันต่อโอ้โหของชอบเลยนอกเหนือจากมนุษย์แล้วเจ้ารู้
ทุเรียนเหรอ ชอบมาก
หรือไม่ว่าทุเรียนเนี่ยโอ้โหช่วงนี้ดกมาก
เพิ่งกินไปเมื่อวานซืนนี่เองอ่ะ
หรอนี่แต่มีข่าวนะพูดถึงไหนๆพูดถึงเรื่องของทุเรียนแล้วนี่ไง
ครับ
ข่าวของผู้หญิงคนหนึ่ง แกไปกินทุเรียนอะแล้วตามข่าวเขาบอกว่า
แล้ว
เขามี
เสียชีวิตเลยเหรอ
ใช่เสียชีวิตแต่เราอย่าพูดมากเลย
อืม
เพราะทีมงานเขาบอกว่ามันมีอยู่ในรายละเอียดข่าวช่วงหน้าด้วย
เอาเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
เราก็เลยเก็บเอาไว้ก่อน
อ่ะเดี๋ยวติดตามเดี๋ยวติดตาม
ใช่ใช่
ข่าวนี้ครับว่าเอ๊ะกินทุเรียนแล้วถึงขั้นเสียชีวิตยังไง
กะว่าจะมาเอาข่าวเป็นข่าวเกิดหัวซะหน่อยอ้าวอดเลย
เออไปข่าวต่อไปเลย
งานนี้ <laughs> ข่าวต่อไปไปที่
ครับ
ข่าวนี้ดีกว่าเด็กหญิงประเภท
เป็นยังไงวะ
2นั่นน่ะสิ
เด็กหญิงประเภทสอง
แสดงว่าไม่ใช่ประเภทแรก
แล้วประเภทแรกเป็นยังไงเหรอ
ประเภทแรกก็คือเด็กหญิงเหมือนทั่วไป
มีเด็กหญิงแบ่งประเภทด้วยเหรอ
เราเดานะดิฉันเดานะเอาอย่างนี้มาดูกันก่อนดีกว่าเขาบอกว่าเด็กหญิงประเภท2ชนะคดีใช้ห้องน้ำหญิงในโรงเรียนแล้วเอ้าเราเคยเห็นแต่
อ่ะ ไหนดูซิดูซิข่าวนี้ ครับ สาวประเภทสองอันนี้คือยังไม่โตเป็นสาวไง
สาวประเภท 2 ใช่
ยังเป็นเด็กหญิงอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยแต่เหมือน
เขาเป็นผู้ชาย
แต่เขาเหมือนผู้หญิงนะ
เขาเป็นผู้ชายแต่เขา
อันนี้ไม่ใช่คนนี้ใช่ไหม
รู้จักตัวเองแล้วอะ
ตั้งแต่เด็กเลยอ่ะ
ประมาณนั้นเขาก็เลยเป็นเด็กหญิงประเภท2อะเขาไม่ใช่เฉพาะสาวประเภท2ไง
โอ้ รู้ตัวไวมาก อืม
นี่มีเว็บไซต์ Sky News ค่ะเขามีการรายงานสำนักข่าวต่างประเทศนะที่สหรัฐเขามีการตัดสินให้เด็กชายคอย นะคะแมทิสเด็กชายหัวใจหญิงวัยเพียงแค่6 ขวบโอ้แม่เจ้ารู้แล้วเหรอลูก
ตายแล้ว โอ้เล่นตุ๊กตาบาเกิดมาเล่นตุ๊กตาบาเล่นตั้งแต่อยู่ในท้องแม่แล้วล่ะตุ๊กตาบาร์บี้
เกิดมาปุ๊บเล่นตุ๊กตากระดาษเปลี่ยนชุดแล้วเรียบร้อยอย่างนั้นนะ
ครับ นี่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 รุ่นนี้เขาไม่เล่นตุ๊กตากระดาษแล้ว
ฮะ เอาเหรอ
นั่นมันรุ่นเธอแล้ว
เอาเหรอ
เออ
แล้วฉันยังเก็บไว้เลยนะตุ๊กตากระดาษอะเอาหาไม่ได้แล้วนะตอนนี้เอาไว้เป็น
เออเด็กเด็กสมัยนี้ไม่เห็นเล่นแล้วเนาะ
โอ้เค
อืม เด็กสมัยนี้เล่น
ย
Facebook ไหม
รู้จักหม้อข้าวหม้อแกงลิงปะ
รู้หมายถึงต้นไม้เหรอ
ใช่
รู้จัก
รู้จักใช่ไหม
เอามาทำอะไรอ่ะ
ทีนี้เคยเล่นกับข้าวไหมเคยเล่นขายของไหมเคยเล่นนางชีไหมรู้จักนางชีปะ
เคยเล่นเคยเล่นนางชี โอ้ไม่เข้าใจทำไมเขาถึง
แต่งตัวชุดนี้ย้อนซะไกลเลย
ทำไมเขาถึงเรียกนางชีนะ
เออ
เออเคยเล่นเคยเล่นกับเออเป็นหลานๆใน
ทำไม ในหมู่บ้านเหรอ
ไม่ใช่ในหมู่บ้าน
ทำไมอ่ะ
ในฝั่งแม่เป็นญาติญาติเออลูกพี่ลูกน้องกันอะไรอย่างงี้
อ๋อ เราก็เคยเล่นเหมือนกันสัมผัสมา
ก็เล่นกันเล่นผัวเมียด้วย
เล่นเป็นผัวเป็นเมียแต่คือสมัยเด็กอะนะ
อืม คือแค่เล่นไงไม่ได้ทำนะแค่เล่น
ก็เล่นเธอ เป็นแฟนฉันพาลูกไปซื้อของอะไรประมาณนี้
ใช่ เออบางทีผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชาย
ใช่ต้องเอาปลอมแปลงเพศมาอะไรอย่างนี้เอามาดูข่าวนี้ไม่รู้ออกข่าวเรื่องนี้ได้ยังไงไปดูข่าวของเด็กชายคอยนะคะเมทิสเด็กชายหัวใจหญิงวัย6
ก็เลย บางคนก็ต้องเป็นเมียน้อยไป ครับ
ขวบกันหน่อย
อืม
เขาบอกว่าน้องคนนี้เนี่ยคืออย่างที่บอกว่ามีเจตนารมณ์คือความเป็นผู้หญิงเขาค้นพบตัวเองแล้วล่ะว่าอย่างนั้นด้วยวัยเด็กเลยนะคะตั้งแต่6
ชัดเจนชัดเจนว่าเป็นแล้ว
ขวบเลยทีนี้เนี่ยพอความการที่ค้นพบตัวเองมากแล้วเนี่ยรู้ตัวเองแล้วก็ต้องการที่จะไปใช้ห้องน้ำหญิง
ครับ เออเพราะว่าจะไปใช้ห้องน้ำชายได้ไงโดนลวนลามทำไงอ่ะ
บ้ามันน่าเกลียดนะเข้าไปแล้วมันดูไม่ดีอ่ะบัดสีบัดเถลิงใช่เราก็เลยแบบประมาณว่าเราก็ต้องขออนุญาตซึ่งงานนี้ขึ้นโรงขึ้นศาลนะคุณ
เออบัตรสีบัตรเถลิง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
รู้สึกว่าออฟซี่จะหัวเราะดังเป็นพิเศษ
ทำไมอ่ะ
เหมือนตั้งแต่เด็ก
โดนใจ
อัดอั้นว่าเข้าห้องน้ำหญิงไม่ได้ไง
แต่นี่คือเก็บกดไง
เออว่าตัวเองนี่เข้าห้องน้ำหญิงไม่ได้
เก็บกดบ้า อ๋อใช่ไม่มีปัญหาไม่จำเป็นต้องขอร้องต่อศาลเพื่อจะใช้ห้องน้ำหญิง
ครับ ทำไมครับ
เจตนาคือมุ่งเน้นสู่ห้องน้ำชายอยู่แล้ว
อุ้ย
<laughs> เจตนาประมาณนั้น
จริงไหมครับ
ถูกต้องเห็นไหม
ถูกต้องโอ้โห
ข้ารู้ข้าเห็นประมาณนั้น
เออ <laughs> โอ้ยตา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 ย
เอา นี่ไปดูหน่อยเพราะว่าน้องคนนี้นะคะชนะการฟ้องร้องกรณีทางโรงเรียนเนี่ยนะคะชื่อว่าโรงเรียนฟาวเทนนะคะฟาวเทนฟอร์ด
ครับ
ไม่ยอมให้เขาเนี่ยเข้าห้องน้ำหญิง
เออ
คืออย่างที่บอกน้องเขามีเจตนารมณ์
คือก็เขาก็เพศเขายังเป็นมิสเตอร์เนาะยังเป็นเด็กชายอยู่นะ
เป็นเด็กชายไงแต่ว่าเอาน้องเขาค้นพบตัวเองอะแล้วฉันผิดด้วยเหรอแล้วที่ต่างประเทศเนี่ยเขาเปิดกว้างนะ
อืม ครับ อ่าอ่าอ่า
เรื่องของเพศเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเรื่องสิทธิมนุษยชนนี่เป็นสิ่งสำคัญมาก
ครับ อืม
ที่ต่างประเทศโดยเฉพาะที่สหรัฐหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่น้องยืดอกมาแล้วก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ชายก็จริงแต่มีใจหญิงแล้วเรียบร้อยตั้งแต่วัย6
อืม
ขวบต้องการที่จะเข้าห้องน้ำหญิงแต่โรงเรียนเขาห้ามอ่ะ
โอ้แต่6 ขวบนี่เขารู้เดี๋ยวนี้เขาเด็กเขาโตเร็วนะ6 ขวบเรายังเล่นทรายอยู่เลยอ่ะ
เรายังไม่ค้นพบตัวเองอะเนาะ
คือยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะว่ามีเพศหญิงเพศชายเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ย
ว่าอะไรเป็นยังไงอะ ว่างั้นน่ะรู้แต่ว่าตัวเองเป็นผู้ชายคือมาเพศแบบไหนก็คือเป็นแบบนั้นแล้วแต่นั่นแหละอย่างที่บอกว่าโลกาภิวัตน์โลกมันก็เปลี่ยนไป
เออเออใช่ใช่ใช่ โลกหมุนเร็วมาก
ถูกต้องเหมือนเราเรื่องนี้แหละนะทีนี้เราก็เลยบอกว่าหลังจากนั้นเขาก็มีการยื่นในประเด็นดังกล่าวนี้แหละค่ะเอาไปให้ศาลเนี่ยช่วยตัดสินแล้วศาลเนี่ยก็ตัดสินนะว่าน้องเนี่ยนะคะสามารถที่จะ
ใช่ ครับ เข้าห้องน้ำหญิงได้
เนี่ย เข้าห้องน้ำหญิงได้ก็คือโรงเรียนเนี่ยไม่คุณไม่มีสิทธิ์ไปห้ามเขา
เขาเป็นผู้หญิงอะคุณ
ถึงเขาจะเป็นผู้ชายเขาจะเป็นในร่างชายแต่ใจเขาเป็นหญิงและเขาขออนุญาตแล้วเรียบร้อย
ครับ
คุณไม่มีสิทธิ์ชนะคดีไปเลย
ก็เลยปรากฏนางก็เลยได้ใช้ห้องน้ำหญิงนะ
ถูกต้องนี่คนนี้เลยนะไม่ใช่คนอื่นนะรูปนี้เลยแต่เขาปิดหน้า
ครับ ของไทยนี่
ก็ให้สิทธิ์น้องเขา
ของไทยนี่ยังไงอย่าให้ใช้นะครับโดยเฉพาะพวกสวยๆกระเทยสวยๆนะ
ทำไมอ่ะ
เช่นปอยตีชดาอย่างเงี้ยห้ามใช้ห้องน้ำหญิงนะ
ทำไมอ่ะ
ก็จะได้มาเข้าห้องน้ำชายไง
อาจจะบ้าเหรอบอยก็เต็มที่จัดเต็มไปแล้ว
คือถ้าเขาไปขนาดนั้นแล้วคือไปเข้าห้องน้ำชายมันก็ไม่ใช่แล้วอ่ะเออนึกออกปะอ่ะ
ไปที่เรื่องต่อ
มากันที่เรื่องของสุขภาพเรื่องของสุขภาพ
อะไรนะความเชื่อผิดๆอ่ะ ทำไมอ่ะ
อาหารแย่ๆคือบางคนเนี่ยนะก็คิดว่าเออรู้ก็รู้ว่าอาหารเนี่ยมันเหมือนกับว่าไม่ดีต่อสุขภาพอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าเป็นอาหารแย่ๆที่ควรจะกินเออมีด้วยนะอาหารแย่ๆที่ควรจะกิน
ใช่
มีอะไรบ้างมาดูกันนะครับเขาบอกว่าอาหารบางประเภทอาหารบางประเภทเนี่ย
อาหารแย่ๆเหรอ
เขาก็คือมีการเหมารวมกันไปว่าเป็น อาหารที่ไม่ดีกับสุขภาพแต่จริงๆเนี่ยบางชนิดมีข้อเสียแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองอาจจะมองข้ามไปได้เพราะว่ามีประโยชน์มากกว่ามีโทษไงอันแรกเลยก็คือไข่ไก่
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่านะครับเมื่อก่อนเนี่ยมีความเชื่อว่าไข่ไก่เนี่ยกินทุกวันไม่ดีนะจะมีคอเลสเตอรอลแล้วก็ไข่แดงเนี่ยยิ่งเป็นสิ่งที่ต้องห้ามสำหรับผู้ดูแลสุขภาพเลยซึ่งเขาบอกว่าไม่จริงนะครับไขมันแล้วก็ไขมันอิ่มตัวที่เป็นสาเหตุใหญ่ในการเพิ่มคอเลสเตอรอลในเลือดเนี่ยมากกว่าคอเลสเตอรอลที่มีอยู่ในอาหารตามธรรมชาติแล้วก็ไข่แดงเนี่ยนะครับมีลูทีนนะครับแล้วก็ซีซานินนะฮะที่การวิจัยเนี่ยพบว่าสามารถลดความเสี่ยงภาวะจอประสาทตาเสื่อมในผู้สูงอายุได้เป็นสาเหตุคือไอจอประสาท ตาเสื่อมเนี่ยมันจะเป็นสาเหตุในการตาฝ้าฟางหรือว่าตาบอดในผู้สูงอายุที่อายุมากกว่า50ปีไงเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่ะ
ทานได้นะครับไข่
อ๋อ
รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะเขาบอกว่าควรทานเนี่ย ที่เหมาะสมก็คือวันละ1ฟอง
เอออย่าเยอะอย่าเยอะ
ถ้ามากกว่า1 ฟองก็อาจจะไม่ดีอะไรอย่างนี้นะครับแต่คือถ้าเกิดบอกว่าทานทุกวันไม่ดีนี่คือไม่ใช่ไม่จริง
ใช่ใช่ อ่ะ อืมอืมอืม
มากันที่เนื้อวัว
ทำไมอ่ะ
บางคนคิดว่าคือก่อนหน้านี้เขาบอกว่า
ย่อยยากย่อยยากเนื้อย่อยยาก
เนื้อวัวเนี่ยนะมีแต่ไขมันอิ่มตัวคอเลสเตอรอลก็เยอะนะครับควรหลีกเลี่ยงง่ายต่อการเป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นโรคหัวใจด้วยเขาบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยนะครับเนื้อแดงของเนื้อวัวเนี่ยนะครับเป็นแหล่งโปรตีนแล้วก็ธาตุเหล็กแร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับการลำเลียงออกซิเจนจากปอดไปยังเซลล์ทั่วร่างกายนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงที่สูญเสียธาตุเหล็กจากการคลอดบุตร
อืม อืม
ควรที่จะเนื้อวัวในทานได้นะครับก็ลองเลือกเนื้อวัวที่มีสีแดงเข้มหรือว่ามีลายหินอ่อนเล็กน้อยก็จะเป็นส่วนที่ดีที่มีไขมันน้อยอย่างไง
อืมอืม
ทั้งหมดทั้งมวลที่บอกมาก็คือทานได้แต่ว่าก็อย่ามากเกินไป
อ๋อ
นะ มาอันที่3ช็อกโกแลตช็อกโกแลตบางคนบอกโอ้โหนี่ช็อกโกแลตนี่นะน้ำตาลสูงไขมันสูงรสชาติหวานไม่ดีกับสุขภาพแน่นอนปรากฏว่าเขาบอกว่าช็อกโกแลตเนี่ยนะครับ
อ่ะ เออ
ช็อกโกแลตนะครับเข้มข้นมีสาร antioxidant ที่ช่วยป้องกันเส้นเลือดตีบได้นะครับแล้วก็มีนักวิจัยที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับเขารายงานมาว่าการกินดาร์กช็อกโกแลตผมชอบกินดาร์กช็อกโกแลตบางคนจะไม่ชอบเพราะมันจะขมมาก
อ๋อ อืม อ่ะ แต่มันก็ดีต่อสุขภาพมันไม่ปรุงแต่งมาก
เขาบอกว่าการกินดาร์กช็อกโกแลต40 ออนซ์ทุกวันเป็นเวลา2สัปดาห์นะครับทำให้ฮอร์โมนความเครียดเนี่ยลดลง
อ๋อ
แล้วก็ แต่เขาบอกว่าไม่ได้หมายความว่ากินมากแล้วจะเครียดน้อยลงนะครับ
อ่ะ
ก็ต้องกินในปริมาณที่เหมาะสม
นั่นเอง
แต่ถ้ากินน้อยไปก็อาจจะเครียดไง
อ๋อ
นะฮะอันที่4เลยมันฝรั่ง
อืม
เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นแหล่งของเส้นใยเลยโพแทสเซียมด้วยวิตามินซีชั้นดีด้วยนะครับ
อืม
กินมันฝรั่งเนี่ยนะครับ ให้เพิ่มน้ำมันมะกอกลงไปเล็กน้อยไขมันจะช่วยชะลอการดูดซึมของคาร์โบไฮเดรตในมันฝรั่งเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
ก็ถือว่าก็มีประโยชน์นะอยู่ที่
อื
คือบางทีอยู่ที่วิธีการทำอาจจะเปลี่ยนเป็นมันบดมันต้มก็ได้ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นเฟรนช์ฟรายบางทีมันทอดไงใช่ไหมื
ม อืม อ
อันสุดท้ายเลยขนมปังขาว
ม
คือขนมปังเนี่ยเขาบอกว่าต้องเป็นขนมปังโฮลวีตใช่ไหมถึงจะดีใช่ไหมแต่ขนมปังขาวเนี่ยนะครับก็ไม่ได้แย่เสมอไปเขาบอกว่า
เออเออเออ
แนวทางใหม่นะครับในการบริโภคอาหารสำหรับชาวอเมริกันก็คือแนะนำให้กินขนมปังขัดขาวอย่างน้อยเนี่ยครึ่งหนึ่งของธัญพืชที่กิน
อืม
สลับกับขนมปังโฮลวีต 100% หรือว่าขนมปังธัญพืชที่ไม่ขัดสีอื่นๆนะครับก็เป็นการเป็นวิธีในการกินขนมปังเพื่อสุขภาพเขาบอกว่าอย่าง
อืม นั่นเอง
นั้นนี่คืออาหารที่บางคนคิดว่าอุ๊ย
อ่ะ
ไม่ดีต่อสุขภาพจริงๆกินได้นะ
เหรอ เออ ท่านพี่
อะไรเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวข้าจะพาท่านพี่ไปเมืองจริงอ่ะ
อะไรเหรออ๋อไปเที่ยวเมืองจริงเหรอ
ไปเที่ยวเมืองจริงแต่งตัวกับคู่ไง
พี่อยากได้เมียเป็นคงจริงพอดีเลยอ่ะ
เหรอ ว่าพูดจริงได้ถ้างั้นเป็นผัวเมียกันเลย
<laughs> นี่เรายังไม่เป็นผัวเมียแต่เรามีลูกมาแล้วหนึ่งคนนะ
อ๋อชื่ออะไรนะ
อาสิงสมกไง
อ๋อนั่นไงไปเมืองจีนกันดีกว่าโอ้โหมีความวุ่นวายเกิดขึ้นที่นั่งอ่ะ
ครับ
ดูรถสองคันนั้นสิ
ทำไมอ่ะ
มีคลิปหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะทีมงานอ่ะมีคลิปไหมอ่ะ
รถเขาชนกันเหรอ คือรถเขาเบียดกันชนกันหรือว่าไง
ถูกต้องคุณรู้หรือเปล่าว่ารถสองคันนี้เป็นรถของใครกับของใครอ่ะ
แล้วมัน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้
อ้าว
แต่ว่ารู้แต่ว่ามันเป็นพ่อลูกกัน
อ๋อเหรอ
ใช่
สองคันนี้คือเป็นพ่อลูกกัน
ขอเข้าสู่สภาวะปกติคือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะ
ครับครับครับ <laughs> เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อย
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะคือที่ประเทศจีนเนี่ยเขามีภาพจากกล้องวงจรปิดที่เขาเก็บได้
ครับ
คือรถสองคันนี้นะ Mercedes-Benz เนี่ยนะคะ Mercedes-Benz เนี่ยนะสีดำเนี่ยนะแล้วก็ BM
ครับ
เอาง่ายๆเข้าใจนะเบนซ์กับ
อุ้ย
BM
เบนซ์กับบีเอ็มเลยนะโอ้โห
นะพ่อเนี่ยนะคะเขาบอกว่าพ่อเนี่ยขับเบนซ์มานะสีดำพ่อขับมา
อืม ครับ
ส่วนสีแดงเนี่ยลูกขับทีนี้คือเขาทะเลาะกัน
อืม
อาจจะทะเลาะจากที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแหละแต่ว่าต่างคนก็ต่างขับรถแล้วก็เบียดกัน
คือทะเลาะกันว่างั้นแต่ขับรถกันอยู่
ยังทะเลาะกันอยู่อารมณ์ยังค้างไง
ขอเบียดกันซะหน่อย
คือเบียดเลยเบียดไม่ให้มันไปข้างหน้าไม่อะไรอย่างเงี้ยต่างฝ่ายก็ต่างแบบประมาณว่าแล้วโดยเฉพาะรถของพ่อคันสีดำนี่นะพยายามที่จะเบียดลูกตลอดเวลาแล้วชนนู่นชนนี่อะไรประมาณนี้นะคะทีนี้เนี่ยจังหวะด้านหน้าที่เขาบอกเนี่ยเห็นอยู่ว่ารถสีดำเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าของรถสีแดงคันแบบนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าพ่อเนี่ยก็พยายามที่จะถอยรถเพื่อมาชนรถของลูกอีกคือไม่ยอมจะให้ลูกไปไหนอะ
ทะเลาะกันบนท้องถนนเลย โอ้ตาย ครับ อืม เออ
ว่างั้นคือหมั่นไส้ไม่รู้จะเหตุผลด้วยอะไรก็แล้วแต่
พ่อก็โหดนะ พ่อก็โหดนะ
ประมาณนั้นนะทีนี้เขาก็เลยบอกว่าประเด็นนี้นะคะดูเหมือนว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะมีการตั้งข้อกล่าวหาให้กับพ่อลูกคู่นี้ด้วยถึงแม้ว่าคุณจะทะเลาะกันเป็นเรื่องของครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
แต่คุณอาจจะส่งผลความเสียหายต่อคนอื่นได้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าที่มาทะเลาะกันกลางถนนน่ะใช
อืม ก็มันกลางท้องถนนน่ะเออ่ไปเบียดกันตรงทางเข้าบ้านไหม
มันก็ไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะชนไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วอ๋อรถไม่ใช่คันบาท2
อืม
บาทนะ
ใช่ไหม
ใช่ไหมพอชนไปแล้วเนี่ยกล่าว
ก็เดี๋ยวนี้เขาเคลมประกันไงเขาก็เลยแบบว่าชนกันไม่แคร์
ปรากฏว่าโอ้โหพังยับเลยทั้งสองคันเลยเบียดกันไปเบียดกันมานี่ไงอารมณ์อ่ะ
อืม คน บางทีคือคนรวยก็เอาแต่ใจนะไม่รู้เกี่ยวกันไหม
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะอยากลองให้เป็นคนรวยดูสักครั้งอ่ะสักทีอ่ะ
เหมือนเขาแบบ เออว่าจะเอาแต่ใจหรือเปล่า
นะ
อืม
ขอเป็นคนรวยหน่อยเถอะแล้วจะได้รู้ว่าเอาแต่ใจหรือเปล่า
สักทีไหม เออเดี๋ยวเราเอา BM กับเบนซ์มาขับกันเบียดกันดูซิ
อะไรประมาณนั้นคงไม่อ่ะ
ว่าจะมีความสุขไหม
พี่คงไม่อ่ะ
เหรอ
คือรวยอ่ะโอเคแต่คงเอาเบนซ์มาเบียดเนี่ยคงไม่อ่ะ
อืม เออ
ประมาณนั้นน่ะนะอันนี้ก็ถูกตั้งข้อกล่าวหากันไปก็ภาพกล้องวงจรปิดตรงสี่แยกจับได้
ใช่ไหมอ่ะ โดนนะครับโด นตั้งข้อกล่าวหานะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
ถูกต้อง ถูกต้องอย่าเอาเป็นยิ่งอย่างเด็ดขาดเลยทีเดียวอ่ะนะคะก็นี่เป็นส่วนหนึ่งค่ะในบ้านของเรา
ครับ ครับ
Mouth Kajay หน้าแฟนเพจของเรานะคะเข้าไปกดไลค์แล้วก็ดูรายละเอียดมากมายกันได้ที่นั่นค่ะรับรองว่าไม่ตกข่าวถูกต้องนะคะอ่ะพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามีข่าวที่น่าสนใจรออยู่ค่ะ
ครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสนใจ ใช่ ขอไปเป่าปีก่อน